สวัสดีครับอนุมารับสายยินดีให้บริการครับ ไม่ทราบว่าวันนี้ลูกค้าติดต่อด้านไหนครับ สอบถามได้นะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ พอดีผมเห็นบน Facebook อะครับว่ามีโพสต์ขายแท็บเล็ตอยู่อะครับ แต่ว่าผมใช้ LO อยู่นะครับ ผมคุ้นชินกับ iOS นะครับ ไม่ทราบว่าแท็บเล็ตของระบบ Android อะครับ การใช้งานมันจะเหมือน iOS ไหมครับ เพราะว่าผมกลัวว่าเวลาซื้อไปแล้วผมใช้ไม่เป็นนะครับ
ครับผมก็คือลูกค้าเคยใช้ LO มาก่อนนะครับ แล้วก็มีความกังวลว่าเวลาเราใช้iOS มาก่อนเนี้ยเวลากลับมาใช้ Android นะครับ การใช้งานมันจะยากใช่ไหมครับ อันนี้น้องขอแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวใหม่นะครับ Samsung Galaxy Tab S นะครับ ตัวนี้หน้าจอใหญ่แบตเตอรี่อึดสเปคดี การใช้งานปากกาที่ไหลลื่นด้วยครับก่อนอื่นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับว่าเวลาเราใช้Android แล้ว การใช้งานมันจะไม่เหมือน iOS นะครับก็คือตอนนี้ก็คือบอกลูกค้าได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ใช้งานง่ายเลยครับ แค่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ใช้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นLO นะครับ เราต้องใส่ Apple ID ทุกครั้งในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ Android นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับว่าลูกค้า sign in Gmail ครั้งเดียวนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลย ไม่ต้องใส่หลาย ๆ รอบนะครับ เพราะว่าบางที iOS นะครับ มันจะถ้าเราจำไอ Apple ID ไม่ได้ มันก็ดาวน์โหลดยากนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นครับ ใช้ง่ายด้วยครับลูกค้า
ผมอยากได้ไว้เรียนครับหนังสือที่บ้านนะครับ แล้วก็จดโน้ตจดบันทึกต่างๆอะครับ ไม่ทราบว่าสเปคปากกาจะดีกว่า LO Pro 11 ไหมอะครับ เพราะว่าผมเวลาพกพาสะดวกเวลาไปไหนอะครับ ผมพกพาสะดวกไงครับ
ครับผมสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ก็คือลูกค้าต้องการเรียนหนังสือที่บ้านหรือว่าจดโน้ตจดบันทึกต่างๆนะครับ แล้วก็สเปคปากกาที่ดีกว่านะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นของ Samsung นะครับ ตัวนี้สเปคการใช้งานจะดีกว่านะครับ ก็คือเวลาลูกค้าสมมุติลูกค้าต้องการจะเรียนหนังสือที่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ดาวน์โหลดหรือว่าดูโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยหน้าจอใหญ่ แล้วก็เวลาเราเรียนหนังสือพวกนี้ครับ ตัวนี้มันจะมี Samsung DeX ก็คือมี DeX Mode ในตัวนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เวลาลูกค้าจะใช้งานนะครับ ก็คือใช้งานเหมือนหน้าจอ PC เลยครับ เหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยครับ มันก็จะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งเวลาเราใช้งานนะครับ สะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาลูกค้าต้องการจดโน้ตจดบันทึกต่างๆนะครับ เคยไหมครับ เวลาลูกค้าต้องการจดบันทึก แต่ว่าลูกค้าต้องการจดแบบด่วนๆ ตัวนี้สามารถเขียนบนขนาดหน้าจอดับได้นะครับ ก็คือง่ายๆ เวลาลูกค้ากดปากกานะครับ ก็คือสามารถเขียนได้เลย แล้วก็สามารถแปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ได้นะครับ ง่าย ๆเลยนะครับ แค่ลูกค้าจดบันทึกของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็สามารถแปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็คำสั่งปากกาตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาสมมุติลูกค้าต้องการถ่ายรูป ลูกค้าสามารถใช้ปากกานะครับ control ได้เลย ตัวนี้การใช้งานปากกาคล้ายๆกับตัวโน้ต10เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีกว่าก็คือง่ายๆ คือสะดวกรวดเร็ว แล้วก็การใช้งานมันจะไหลลื่นมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวแท็บ S6 นะครับ เวลาเราใช้งานปากกานะครับ เราไม่ต้องชาร์จครับ ตัวนี้มันก็จะชาร์จของมันในตัวอยู่แล้ว แล้วก็พิเศษตัวนี้แถมมาให้ในกล่องนะครับ คุณสารวัตรไม่ต้องกังวลนะคะว่าเวลาคุณสารวัตรจะใช้งานตัวนี้มันจะใช้งานยุ่งยากนะครับ ตัวนี้รับรองเลยครับ แนะนำเลยครับเหมาะกับคุณสารวัตรมาก เพราะว่าตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับ ไม่ว่าจะเรียนหนังสือที่บ้าน จดบันทึกต่างๆนะครับ แล้วก็สเปคของปากกาตัวนี้ก็คือเวลาเราเขียนนะครับ มันจะไหลลื่นเหมือนปากกาจริงเลย อันนี้รับรองว่าคุณสารวัตรซื้อไปจะคุ้มมากครับ
ก็ผมชอบดูหนังออนไลน์ Netflix อะครับชอบแบบหน้าจอใหญ่ๆสีสดใสสเปคแบบว่าเสียงดีมากอะครับแล้วก็อย่างเวลาผมดู Netflix อะครับผมชอบใส่หูฟังด้วยอะครับพอจะแนะนำผมได้ไหมครับ
สวัสดีครับ แล้วก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณสารวัตรต้องการนะคะก็คือคุณสารวัตรชอบดู Netflix ชอบแบบหน้าจอใหญ่ๆ ตัวนี้นะครับ สีสันสดใสใช้งานได้แบบคมชัดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ว่าชอบใส่หูฟังเวลาดูหนังออนไลน์หรือว่าดู Netflix ต่างๆนะครับ อันนี้น้องแนะนำเลยแหละครับ Samsung Galaxy Tab S6 ตัวนี้นะครับ หน้าจอใหญ่แน่นอนครับ ตัวนี้หน้าจอ 10.5 นิ้วเลย ความละเอียดจอก็จะเป็น Super AMOLED นะครับ ความละเอียดเป็น HDR 10 Plus Super AMOLED นะครับ มันจะให้ความคมชัดสมจริง เวลาดูหนังออนไลน์ดู Netflix อะครับ เสียงมันจะ surround ด้วยนะครับคุณสารวัตรเพราะว่าตัวนี้ระบบเสียงเป็นระบบเสียง Dolby Atmos นะครับลำโพง 4 ทิศทางนะครับ ตัวนี้ลำโพงเป็น AKG นะครับ เสียงสดใส surround รอบทิศทางเลยนะครับ แล้วก็พิเศษถ้าคุณสารวัตรชอบแบบเป็นคนชอบดูหนัง เป็นโลกส่วนตัวของคุณสารวัตรนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้หูฟังนะครับ ตัวนี้น้องแนะนำเลยครับ พิเศษตัวนี้ Samsung มี Galaxy Buds Plus นะครับ แนะนำให้คุณสารวัตรด้วย Samsung Galaxy Buds Plus เป็นหูฟังไร้สายนะครับ ก็คือตัวนี้มีลำโพง 2 ตัวนะครับ ลำโพงก็จะเป็น Dynamic AMOLED นะครับ ก็คือให้ความสามารถปรับเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงก็จะเป็น AKG นะครับ เวลาคุณสารวัตรฟังเพลง พวกนี้หรือว่าดูหนังพวกนี้ครับ เสียงมันจะ surround มากนะครับ แล้วก็ตอนนี้พิเศษมันจะมีไมค์3ตัวด้วยนะครับ คุณสารวัตร แล้วก็เวลาคุณสารวัตรจะ ใช้งานนะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ เวลาคุยสายอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเป็นเสียงที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้งานยาวนานด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ เวลาเราชาร์จนะครับก็คือใช้ได้ถึง 22 ชั่วโมงเลยนะครับ คุณสารวัตรไม่ต้องกังวลว่าเวลาคุณสารวัตรจะใช้งานแล้วแบตมันหมดเร็วนะครับ ตัวนี้แล้วก็พิเศษเวลาชาร์จ 3 นาทีนะครับ สามารถใช้ได้ถึง 60 นาทีเลย อันนี้เหมาะกับคุณสารวัตรมากนะครับ วันนี้ก็ที่แนะนำก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ คุณสารวัตร แล้วก็เป็นหูฟังที่ระดับหูฟังที่พรีเมียมตอนนี้เลยนะครับ คุณสารวัตรดู Samsung Galaxy Buds Plus เพิ่มไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของทางร้าน ถ้าลูกค้าซื้อ แท็บ S แท็บ S6 นะครับ แล้วก็ Buds Plus ตอนนี้จะมีโปรพิเศษนะครับ ถ้าลูกค้าหรือว่าคุณสารวัตรสนใจก็ดูได้นะครับ ไม่ทราบว่าคุณสารวัตรรับเครื่องไหนดีครับ หรือว่า สอบถามไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าหรือว่าคุณสารวัตรสนใจจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้ หรือว่าโทรมาซื้อกับ ทางร้านหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับสวัสดีนี้ขอบคุณครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้ใหม่ๆพอดีผมไม่ถนัดจริงๆนะครับขอบคุณคุณอนุมามากนะครับที่ให้คำแนะนำเดี๋ยวถ้าผมสนใจยังไงเดี๋ยวผมโทรมาหรือว่าเข้ามาหน้าร้านเองเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณออนมา